ก็ย้ายเจ้าเป็ด3ตัวที่อยู่ในบ้านนะคะ มาไว้ที่สวนด้วยนะคะ ที่สระน้ำของเป็ดไข่นะคะ เป็ดเทศกาบกาบไม่นานตรงข้างหลังบ้านนะแม่ก็จะรื้อออกหมดนะคะโรงจิ้งหรีดรื้อเล้าไก่อันเก่าออกนะคะ และ เพราะว่าพวกพี่สาวจะย้ายไปอยู่ชลบุรีนะคะแล้วก็ ถ้ารื้อออกหมดนะแม่ก็จะทำการถมดินอีก ที่บ้านนะคะ ให้สูงเท่ากับบ้านที่สร้างนะคะ ประมาณอีก1งานนะคะ ก็จะทยอยทยอยถมนะคะ เป็ด เจ้า3ตัวนี้มาไว้ที่นี่ก่อนเลยนะคะ เห็นพี่สาวบอกว่าเล่นน้ำทั้งวันไม่ยอมขึ้นจากน้ำเลยนะคะ แล้วมาแล้วรอก่อนแป๊บหนึ่งเปิดประตูก่อนจ้า ใจเย็นใจเย็น อ่ะมาเลยมาเลยมาเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้ดีใจดีใจดีใจโอ้ โอ้ยโอ้ย ดีใจดีใจโอ้ยเร็วเร็วเร็ว เป็นถูกกันกับเป็ดตัวใหญ่ไหมนี่ ถูกกันกับเป็ดตัวใหญ่ไหมนี่ อยู่กันไปอยู่รวมกันทางนี้แหละ แม่ก็จะเอา ตรงนี้นะคะ เปิด ตรงนี้ออกนะคะ ให้แสงแดดเข้าไปในเล้านะคะ เป็นการฆ่าเชื้อหรือว่า ให้คอกแห้งให้ตลอดนะคะ ไม่เฉอะแฉะนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นมูลเป็ดด้วยนะคะ แสงอาทิตย์จะช่วย ให้ กลิ่นมูลออกไปกับอากาศนะคะ เล่นน้ำจนหมดเลยนะคะเนี่ย แห้งหมดเลย ดินนี้เต็มเลยนะคะนี่ เดี๋ยวต้องรีบล้างให้อาหารก่อน ก็เล่นด้วยกันอยู่นะคะโอ้ยผสมผสานกลมกลืนกันไป สีขาวพวกเธอสนุกกันใหญ่เลยเนาะ อย่างนี้เลยค่ะ วิถีบ้านๆวิถีชนบทนะคะ ใครอยากอยู่แบบนี้บ้างค่ะลมเย็นสบายมากค่ะ ช่วงเช้า ลมเย็นสบายมาอุ้ย ชอบมากค่ะแบบนี้ค่ะน้ำแป๊บเดียวรีบขึ้นมากินอาหารเลยนะคะ คือหิวแบบนี้คือหิวนะคะ คือกินไม่อิ่มจากเมื่อคืนนะคะ คือผสมอาหารไว้แล้วยังไม่ได้เข้าไปเก็บไข่เป็ดนะคะ แล้วทีมงาน ขึ้นมากินอาหารก่อนแล้ว อ้าวไปแล้ว นั่นสนุกสนานกันใหญ่เร็วเร็วมากินอาหารก่อน โอ้ เร็วหน่อยจ้าเร็วหน่อยจ้า ไข่ไว้เยอะไหมจ๊ะพวกเธอวันนี้ ไข่ให้ฉันได้33ฟองเหมือนครั้งนั้นหน่อยสิได้แค่ครั้งเดียวเอง โอ้โหใจดำจริงๆไม่ยอมไข่เนี่ย ลมแรงนะคะพี่น้องลมได้ยินเสียงลมไหมเอ่ย อ่ะแล้วจะไปเก็บไข่แล้วขอทางแน่แน่เอ้า จะไปทำไมในเล้าเนี่ย ข้างในก่อนนะคะ เก็บข้างในก่อน โอ้วันนี้มีงานเกษตร โอ้แต่กว่าจะลงคลิปอาแม่ก็คงลง ถ่ายเก็บไว้นะคะมันจะไม่ได้ตรงวันต่อวันนะคะ4ฟองเท่าเดิมนะจ๊ะเพิ่มเติมคือใหญ่เสมอกันเลยทั้ง4ฟอง โอ้โหพวกเธอนี่ พอมีหลายหลุมก็ไข่กันโอ้โห ไข่ไม่ถูกที่ถูกทาง โอ้โห แบบไหนอุ้ยร้อนร้อนร้อนจีอยู่อุ่นเลยนะคะอุ่นเลยตรงนี้7ฟอง8 9โอ้ลมเย็นสบายมากเลยค่ะวันนี้ อากาศยังไงเนาะสุรินทร์ไม่เข้าใจเลย เย็นสบายหลายวันแล้วนะคะ แต่ชอบค่ะชอบ โอ้ ถ้าเป็ดตกใจเป็ดตัวใหญ่มานะคะเป็ดไข่ เนี่ย ทำให้เขาไข่น้อยลงหรือเปล่าไม่รู้1 2 3 4 5เพราะเขายังไม่ได้ปรับตัวนะคะ ตรงนี้มีไหมเอ่ย5 6 7โอ้ ได้3ฟองตรงนี้ โอ้วันนี้ไข่น้อยลงแล้วโอ้โห ตกใจเป็ดตัวใหญ่แน่เลย7 8เอาอะไรนับอะไร8มั่วละ1 2 3 4 5 15ฟอง15ฟองวันนี้น้อยลงอ่ะ แต่ตรงนี้มีแต่ใหญ่ๆนะคะ15 16 17 18 19 20อุ้ย สงสัยเป็ดจะตกใจเป็ดตัว เป็ดเทศกับกาบนะคะ22ฟองเองนะคะวันนี้ บอกว่าเขาจะออกมาไข่อีกทีตอนสายๆเขาเก็บไข่ได้อยู่นะคะยังมีไข่เพิ่มฟอง2ฟองแล้วแต่นะคะบางวันก็ไม่แน่นะคะ เป็ดตกใจหรือเปล่าเธอ เป็ดไข่ตกใจเธอไหม พวกเธอ โอเคไหมเนี่ย กาบกาบกาบ สนุกสนานกันใหญ่ พวกเธออย่าทะเลาะกันนะ ลมเย็นสบายมากเลยค่ะวันนี้ สุดๆเลยอ่ะ โหอยากอากาศแบบนี้นานๆ ขึ้นมากินอาหารกันนะคะ กินไม่พร้อมกัน ทุกทีจะขึ้นมาหมดบ่อเลยนะคะ แล้วพี่น้องเอาเจ้าตัวดำนั่นน่ะ ที่อยู่ในเล้านะคะ เขาจะเข้าไปวางไข่ใหม่ ยังมีเป็ดที่ไข่ไม่สุดงั้นต้องเพิ่มอาหารตอนเย็นให้เขาอิ่มให้สุดแล้วค่ะ ให้มีอาหารเหลือดีกว่า เพราะช่วงที่อาหารเหลือนั้นจะมีไข่เป็ดวันละ30ฟองทุกวันเลยนะคะ เหมือนว่าเขากินไม่อิ่มและเขาก็ต้องยังไม่ไข่ประมาณนี้นะคะสถิติต่ำสุด เป็ดบ้านน้าแม่นะคะจะได้อยู่ที่22ฟองนะคะที่เก็บมานะคะต่ำสุดน้าแม่เก็บได้22ฟองนอกนั้นก็มากกว่านั้นนะคะมากกว่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปจากช่องอาแม่นะคะ ได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเขานะคะลมแรงมากเลยค่ะแต่แสงแดดก็มา พบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆนะคะที่มาชมจนจบคลิปนะคะโอ้ลิ้นรัวพันกัน <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ